โอ้ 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 แม่สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ อ๋อ คลิปนี้พามาดูเจ้าเวทแดงฮะ ข้ามฟาก ใส่ละบาน อีซอดต้องไม่ใส่เหรอโอ้ บูโขกมาเลยเว้ย อ่ะ เอาต่อออกฮะโอ้บักยางไงด้วยครับ อู้ แม่ อู้ อ่าสวัสดีพี่น้องทั้ง เฟซบุ๊กและก็ทั้งแฟนเพจกับบ่าวรถไถซิ่งแล้วก็บ่าวรถไถเงินล้านนะฮะ โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้โห แม่ จังหวะนี้มันห่างจากคานะลูกพี่นะ <laughs> อ่ะ ขับเพลาเดียวมันต้อง ใช้ฝีมือเล็กน้อยฮะ เอาหกหกหนึ่งศูนย์ฮะ แม่ไม่ธรรมดาครับ ตอนนี้ขวางทางครับ ทำถนนลงนาต้องต่อออกโอ้โหยกล้อ โอ้ <laughs> ห่วย ฐานเฮียไปเลยเว้ยอันหนึ่งเหลือสองเว้ย โอ้ เอาโอ้เหินล่ะครับ แม่สับยก แม่โจทย์ยากก็คือเอาออกแค่ต่อเดียวครับ แต่มันกิมกันอยู่บักหลายเติบมานะ จังหวะสิสอดหางเข้าไปปาดดีแทบจะบ่ค่อยมีเลยครับผม เออ ยกล้อ โอ้ อ่ะจิ้มครับ จิ้มไปอีกหนึ่งรอบ จังหวะนี้จิ้มท่าไหนโอ้ เอาจังซี่เลยบ่ทุกพี่ เอา แม่มีให้จิ้มนิดหน่อยฮะ เอาพอได้อยู่ เอาเหินเลยลูกพี่สับเหินเลย เดี๋ยว <laughs> มียังเฮียอีกบัน โอ้ย ยัง โอ้ คือบอสลักมาใส่เนี่ย เอาเนี่ยมาขัดโอ้เห็ดเนี่ยได้ดอกเว้ย <laughs> หามาผู้เดียวนี่มัน เที่ยวแต่สิลงรถเด้ ใครต่อผานบ่ค่าอยู่เงาไม่มีแต่รถแล่นออกไป ฮ่าตามตาม เอา เออเอาเอาดิ้นละ ดิ้นละหัวหน้า โอ้ เอากระดุกกระดิกแล้วครับ โอ้ มา แม่ เริ่มขยับแล้ว เอาแม่ เลยเลยเลยโอ้โอ้ แม่โอ้ ไม่ธรรมดาอีกแล้วครับท่าน นี่มนต์เสน่ห์ของเผาเดียวเวลาถอยนี่สากินกินนะ เอา เชาะลูกพี่เชาะ เชาะลูกพี่ กี่ทางไปหน้าฮะ พวด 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 ไป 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 แม่ไม่ตีงอะ อ่ะ แม่ผิดเหลี่ยม พวดมา พวดมาเลยอาจารย์ ออกแน่ทีนี้เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นก่อนครับแกบอก อ้าว โยกหากได้แล้วเพิ่นว่านะจะบ่ยั่งเหรอครับ เอาขวมย่อยมาแล้ว โอ้บ้าบักยางเฝ้าคือกันเว้ย เอา เฮ็ดเข้าไปลูกพี่ เฮ็ดเข้าไป เฮ็ดเข้าไปลูกพี่ เฮ็ดเข้าไป แม่เอา ไม่ออกให้มันรู้ไปเอาโอ้ โอ้ย จังหวะต่ำเมื่อยซ้ำจังหวะถอยครับ โอ้ ไม่โอ้ โอ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้โหดแท้ลูกพี่เอ้ย แม่ เดินหน้าก็ ว่าบืนแล้วถอยหลังนี่บืนกว่าท่านนี่ เอา ลุยไปเลยฮะ เฮ้ย เอาบูไหม แม่น่าจะมี อี พี สองนะ เอาไว้เจอ อี พี สองฮะ